ฝากเงินธนาคารไหนเสริมดวงปังรับทรัพย์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงฝากเงินธนาคารตามวันเกิด ช่วยเสริมดวงให้ปังรับทรัพย์ โดยเราจะเลือกฝากเงินกับธนาคารที่ถูกโฉลกตามวันเกิดของเรา เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ ควรฝากเงินกับธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงไทย คนเกิดวันจันทร์ ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงเทพ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารทหารไทยธนชาต ไม่ควรฝากเงินกับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี คนเกิดวันอังคาร ควรฝากเงินกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงศรี คนเกิดวันพุธ ควรฝากเงินกับธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารกรุงศรี ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารออมสิน คนเกิดวันพุธกลางคืน ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงศรี ธนาคารออมสิน หรือธนาคารกรุงเทพ ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ คนเกิดวันพฤหัส ควรฝากเงินกับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ธนาคารกรุงศรี หรือธนาคารกสิกรไทย ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงเทพ คนเกิดวันศุกร์ ควรฝากเงินกับธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกรไทย หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารไทยพาณิชย์ คนเกิดวันเสาร์ ควรฝากเงินกับธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี หรือธนาคารออมสิน ไม่ควรฝากเงินกับธนาคารกสิกรไทยค่ะ